ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอลส์ มั่นใจ 100% กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลส์เค็มแต่ดี
ช่วงเส้นทางศรัทธา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามรอยศรัทธา รายการท่องเที่ยวสักการะตามความเชื่อและศรัทธาแห่งศาสนาอย่างแท้จริง กับพาสเทลพิชยาเมืองแมนค่ะ ตลอดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เราได้นำทุกท่านก้าวข้ามผ่านเวลาอันทรงคุณค่าแห่งประวัติศาสตร์ล้านนาไทยค่ะ และเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้เต็มอิ่มกับศรัทธา วันนี้พาสเทลก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ กับเมืองเชียงแสนแห่งนี้นะคะ และสถานที่ที่พาสเทลยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือศาลหลักเมืองเชียงแสนนั่นเองค่ะ
ศาลหลักเมืองนะคะคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่ตั้งของหลักเมือง ซึ่งตามธรรมเนียมพิธีของศาสนาพราหมณ์นะคะ ก่อนที่จะสร้างเมืองจะต้องทำพิธียกเสาหลักเมือง ในที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่จะสร้างขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ทำจากไม้มงคลเช่น ชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ ในลักษณะเสาปลายยอดเป็นดอกบัวตูม หรือหน้าเทวดา หรืออาจจะเป็นหลักหินโบราณ ใบเสมาโบราณที่พบในพื้นที่นั้นๆนะคะ ตัวศาลส่วนใหญ่จะเป็นศาลาจตุรมุขทรงไทย มีประตูทั้ง4ด้าน ยอดอาจจะเป็นแบบปราง แบบปราสาท แบบมณฑป หรือเป็นศาลเจ้าแบบจีน ตามศรัทธาการก่อสร้างในพื้นที่นั้นๆค่ะ ซึ่งศาลหลักเมืองนี้เองนะคะ ที่เป็นเสมือนหนึ่งเครื่องยืนยันว่าสถานที่แห่งนี้เคยมีความสำคัญเป็นถึงหัวเมืองใหญ่ ก่อนที่จะถูกลดฐานะลงเป็นอำเภอในปัจจุบันนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะน้องพาสเทลของเราพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของศาสนสถานที่มีชื่อว่าวัดมุมเมืองค่ะวัดร้างที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ 19 ที่ตั้งอยู่กลางเมืองเชียงแสนค่ะ
ที่นี่คือวัดมุมเมืองค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าความสวยงามของตรงนี้คือ มันอยู่กลางเมืองอ่ะ แล้วก็มันยังดูสมบูรณ์มากๆอยู่เลยนะคะ ด้านหลังมีเจดีย์ด้วย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าใจกลางเมืองอย่างนี้เนี่ยยังมีวัดร้างที่สภาพดีได้ขนาดนี้อยู่นะคะ เนี่ยเกือบจะสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะสถาปัตยกรรมโบราณสมัยเชียงแสนที่ส่งผ่านศาสนสถานต่างๆ ยังคงมีให้เราได้เห็นอยู่อีกมากมายภายในเมืองแห่งนี้ แต่จะมีที่ไหนบ้าง ตามน้องพาสเทลไปเลยค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันดีกว่า ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็มีโบราณสถานเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ฝั่งนี้นะคะ ชื่อวัดพระบวชค่ะ แอบเห็นป้ายด้านหน้า ยังมีเจดีย์ที่สมบูรณ์อยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับฝั่งเมื่อสักครู่นี้เลย ยังมีฐานพระอยู่ด้วยอ่ะ เรียกว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ
วัดพระบวชนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดมุมเมืองในตัวอำเภอเชียงแสนค่ะ โบราณสถานสำคัญภายในวัดนะคะ ได้แก่พระเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสทรงสูง ถัดจากฐานสี่เหลี่ยมขึ้นไปเป็นฐานย่อมุมและองค์ระฆังกลม ลักษณะพระเจดีย์นะคะ เข้าใจว่าเป็นศิลปะแบบแรกที่สร้างขึ้นในระยะที่พระพุทธศาสนาเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์เริ่มแพร่หลายจากอาณาจักรสุโขทัยเข้ามาสู่ดินแดนในภาคเหนือตอนบน และแสดงอิทธิพลของพระเจดีย์ทรงกลมแบบพุกาม และอาจจะเป็นต้นแบบให้กับเจดีย์ทรงกลมในระยะต่อมาด้วยค่ะตามตำนานและพงศาวดารนะคะ กล่าวว่าพญากือนาได้โปรดให้สร้างพระเจดีย์ พระวิหาร และพระพุทธรูปขึ้นในปีพุทธศักราช 1887 เมื่อครั้งยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นรัชทายาทครองอยู่ที่เมืองเชียงแสน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2260 เมืองเชียงแสนเกิดอุทกภัย ทำให้วัดแห่งนี้ทรุดตัวลงไป อย่างไรก็ดีนะคะ จากรูปทรงสถาปัตยกรรมของพระเจดีย์เชื่อว่าน่าจะสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ค่ะ
ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นองค์พระเก่ามาก่อนแน่นอน เพราะว่าเราเห็นว่ามันเป็นรูป แบบเป็นลักษณะขององค์พระอะค่ะ ด้านในก็ เหมือนจะทรุดตัวลงมาหมดแล้วอะค่ะ แต่ว่าก็คงมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปสถานที่อื่นกันต่อเลยดีกว่านะคะ ตามพาสเทลไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะไหว้เจ้าพ่อป่าสักกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อค่ะ
ศาลเจ้าพ่อประตูป่าสักนะคะ ตั้งอยู่ตรงทางเข้าหน้ากำแพงอุทยานประวัติศาสตร์เชียงแสน มีการบวงสรวงเลี้ยงถวายศาลเจ้าพ่อเมืองเชียงแสนที่ประตูป่าสักเป็นประจำทุกปีไม่มีขาดค่ะ บางส่วนมีการไหว้วิญญาณปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ การกล่าวบนผีเลี้ยงผี เจ้าที่เจ้าทางก็ยังมีอยู่ตามความเชื่อ ว่าทำแล้วเกิดความสบายใจ มีความสุขทางใจ ผู้คนเวลาอยากได้อะไรหรือมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไร ก็มาหาท่าน ให้เจ้าพ่อท่านช่วย ชาวเชียงแสนเชื่อกันว่าท่านปกปักรักษาเมืองเชียงแสนแห่งนี้ค่ะ เวลาจัดกิจกรรมเลี้ยงถวายศาลเจ้าพ่อประตูป่าสัก ศรัทธาของหมู่บ้านเวียงใต้ คือหมู่ 3 นำโดยผู้ใหญ่บ้าน จะนำชาวบ้านมาร่วมกันทำความสะอาด และจัดดาเครื่องบวงสรวง มาร่วมกิจกรรมเป็นประเพณีเลี้ยงศาลเจ้าพ่อประตูป่าสักเป็นประจำทุกปีค่ะ
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เราเองไม่มีวันรู้หรอกว่ากลิ่นปากมาตอนไหน เฮ้ยเล็ก ปากเหม็นอะ ใช้ Salt Fresh ครับ มั่นใจ 100%กลิ่นปากอะไร เค็มแต่ดี
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เกลือค่ะ เกลือของซอสมั่นใจ 100%ระหว่างเค็มกับมีกลิ่นปาก ไม่มีกลิ่นปากสิใช่ป่ะ ต้องลอง Salz Original
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เราเองไม่มีวันรู้หรอกว่ากลิ่นปากมาตอนไหนเฮ้ยเล็ก ปากเหม็นอะ ใช้ Salz Fresh ครับ มั่นใจ 100%กลิ่นปากอะไร เค็มแต่ดี
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอลเกลือซอลมั่นใจ 100%กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ซอลเค็มแต่ดี ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้
ช่วงอัศจรรย์แห่งศรัทธา
ถึงแล้วนะคะกับวัดพระธาตุเจดีย์หลวงค่ะ ที่เขาว่ากันว่าสร้างโดยพระยาแสนภูในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ค่ะ และวัดแห่งนี้นะคะมีเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเชียงแสนอีกด้วยค่ะ รวมถึงวิหารนะคะที่ได้พังทลายลงจนเหลือแต่ซากให้เราได้เห็นค่ะแหมแค่พูดก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในพร้อมกันดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงแล้วนะคะนมัสการค่ะ
เจริญพร
ก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของวัดหน่อยอะค่ะว่าที่นี่นี่คือ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นของที่มีมาตั้งแต่สมัยเชียงแสนแล้วใช่ไหมคะ
เป็นโบราณที่มีมาสมัยเชียงแสน
อืมแล้วอย่างเจดีย์ด้านหลัง อันนี้ใหญ่ที่สุดเลยปะคะ
ตอนนี้ถ้าในอำเภอเชียงแสนนี่เป็นพระธาตุที่ใหญ่ที่สุด
แล้วทำไมเจดีย์ที่นี่ถึงเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเชียงแสนนะคะ
เพราะพระองค์พระเจดีย์ถูกบูรณะมาถ้าในอาณาจักรล้านนาก็ประมาณ3ครั้ง
ค่ะ
ทีนี้มันว่าบูรณะแต่ละครั้งเนี่ยมีการทำโอบเข้าไปใหม่เรื่อยๆคือจะมีเจดีย์เก่าอยู่ข้างในแล้วก็พอทำใหม่ก็เหมือนกับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ๋อ ค่ะ ก็ทับด้านนอกด้านนอกมาเรื่อยๆค่ะ
เป็นชั้นๆออกมาก็เลยเป็นเจดีย์ที่ใหญ่
เขาก็เลยให้ที่นี่ว่าเป็นเจดีย์หลวงเหรอคะหรือว่ามันเป็นเจดีย์หลวงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เป็นเจดีย์หลวงตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าพอบูรณะก็เหมือนกับเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ทางภาคเหนือก็นิยมกันเรื่องว่า ทำเจดีย์ก็ต้องทำให้ใหญ่
อืม
จึงจะเป็นชื่อว่าเจดีย์หลวง
อ๋อถ้างั้นแบบนี้แล้วคำว่าเจดีย์หลวงเนี่ยไอ้คำว่าหลวงด้านหลังคือแปลว่าความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะในภาษาเหนือ
ใช่ก็คือ ภาคเหนือจะนิยมกันตรงนี้มากเช่น เจดีย์หลวง
ค่ะ
พระเจ้าตนหลวง
อืม
อย่างที่วัดของเรานี่ก็มีทั้งเจดีย์หลวงแล้วก็มีทั้งพระเจ้าตนหลวง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระวิหารซึ่งเป็นพระ
อ๋ออยู่ในพระวิหาร
ที่กำลังบูรณะอยู่
ค่ะก็คือคำว่าหลวงคือยิ่งใหญ่นั่นแหละ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
อ๋อค่ะแล้วมีความเป็นมายังไงบ้างไหมคะว่าแบบใครเป็นคนสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าตามหลักฐานแล้ว ที่บูรณะครั้ง สุดท้ายในอาณาจักรล้านนาก็คือ
ค่ะ
พญาแสนภูซึ่งเป็นพนัดดาของ พญามังราย
อืม
จริงๆวัดเนี่ยมีมาก่อนนั้น ตามหลักฐานที่ค้นพบใน พงศาวดารโยนก
ค่ะ
บอกว่า อยู่ในอาณาจักรโยนกนครนาคพันธ์แล้วก็ มีอาณาจักร เวียงเบิกษาหรือนครหิรัญเงินยางและสุดท้ายก็อาณาจักรล้านนา
ก็คือมีมาก่อนหน้าที่จะมาเป็นเชียงแสนอีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่างที่หนูเห็นด้านหลังอะค่ะว่ามีเหมือนกำลังบูรณะอะไรใหม่ตรงนั้นคืออะไรอะคะ
ตรงที่บูรณะอยู่ตอนนี้คือพระวิหาร พระวิหารไม้นี่ก็ เหมือนประมาณปี 2400 กว่าแล้ว
อืม
คณะศรัทธาก็ได้มาทำวิหารไม้ครอบอยู่บน ซากโบราณสถาน
ก็คือมีซากอยู่แล้วแล้วเราก็มาสร้างครอบไปอีกใช่ไหมคะ
มีซากอยู่แล้ว มาสร้างครอบไปเอง
อ๋อค่ะแล้วนอกจากตัวเจดีย์กับตัววิหารเก่าเนี่ยในวัดมีศาสนสถานอย่างอื่นหรือว่ามีโบราณวัตถุอย่างอื่นไหมคะ
ถ้าในบริเวณวัดตอนนี้ที่ค้นพบก็เป็นเหมือนเป็น โบราณสถานที่เป็นเจดีย์บริวาร แล้วก็ที่เป็นสถานที่เป็น กุฏิหรือเป็นกุฏิสงฆ์ ที่เป็นเพียงร่องรอยหรือรูปฐาน
เป็นทรงฐานอย่างนี้เหรอ
เป็นทรงฐานอยู่
ก็คือถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็มีมานานมีการบูรณะมาแล้วหลายๆครั้งนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ไปเดินดูรอบๆด้วยกันนะคะ
เจริญพรครับ
วัดพระธาตุเจดีย์หลวงแห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นจากคำว่าหลวงในภาษาเหนือ ซึ่งมักจะใช้เรียกสิ่งที่มีขนาดใหญ่ เจดีย์หลวงจึงหมายความว่าเจดีย์องค์ใหญ่ค่ะ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าพระธาตุเจดีย์หลวงแห่งนี้นะคะ เป็นวัดเก่าที่สร้างโดยพระเจ้าแสนภู พระราชนัดดาของพ่อขุนเมงรายมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนาไทย เมื่อปีพุทธศักราช 1887 หลังจากนั้นพระเจ้าแสนภูก็ได้เสด็จไปครองเมืองเชียงใหม่แทนพระราชบิดา ซึ่งเสด็จกลับมาประทับยังเมืองเชียงราย พร้อมทั้งนำอัฐิของพ่อขุนเมงรายมหาราช ที่สวรรคตที่เชียงใหม่กลับมายังเชียงรายด้วยค่ะ แต่อีกตำนานหนึ่งนะคะก็กล่าวว่าพระเจ้าแสนภูโปรดให้สร้างวัดเจดีย์หลวงขึ้นในปีพุทธศักราช 1834 หลังจากที่ทรงสร้างกำแพงเมืองเชียงแสนแล้ว 3 ปี เจดีย์ประธานของวัดนี้นะคะ เป็นเจดีย์แบบล้านนาที่มีขนาดใหญ่ และสูงที่สุดในเมืองเชียงแสนสูงถึง 88 เมตร มีฐานกว้าง 24 เมตร เป็นพระเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงแสน นอกจากพระเจดีย์หลวงแล้ว ยังมีพระวิหารเก่าแก่อีกมากมาย ซึ่งพังทลายเกือบหมดแล้วค่ะ และยังมีเจดีย์แบบต่างๆอีก 4 องค์ โบราณสถานแห่งนี้นะคะ แม้ว่าจะปรักหักพังไปมากแล้ว แต่ก็ได้รับการบูรณะเป็นอย่างดี ให้สมกับเป็นวัดที่สำคัญของเมืองฮิรันนครเงินยาง ในสมัยอาณาจักรล้านนาไทยค่ะ
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เราเองไม่มีวันรู้หรอกว่ากลิ่นปากมาตอนไหนเฮ้ยเล็ก ปากเหม็นอะ ใช้ Salz Fresh ครับ มั่นใจ 100% กลิ่นปากอะไร เค็มแต่ดี
SALZ Souls.
ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด 20 นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ ไม่เหนียวเหนอะหนะใหม่ Nivea Sun Immediate Protect
ทำไมใครๆต้องใช้ซอลส์
เกลือค่ะ เกลือของซอสมั่นใจ 100%ระหว่างเค็มกับมีกลิ่นปาก ไม่มีกลิ่นปากสิใช่ป่ะ ต้องลอง Salz Original
SALZ Souls.
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอลมั่นใจ 100%กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลเค็มแต่ดี
ช่วง สุขแห่งศรัทธา
ทางด้านนี้ที่จะมาบอกว่าพบร่องรอยเป็นกุฎีเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ที่ยังเอาขึ้นไม่หมดเพราะตอนนี้กรมศิลป์ก็บอกว่าต้องรองบต่อไป ซึ่งบริเวณนี้ก็ต้องรอไว้ก่อน
ดูยังไงอะคะว่าเป็นกุฏิเก่า
เพราะว่าจะมีรูปทรงเป็นที่พักของสงฆ์แล้วก็มีทางเชื่อมเข้าสู่พระวิหาร
อ๋อก็คือมีอันนี้เป็นทางเดินใช่ไหมคะ
นี่เป็นทางเดินทางเชื่อมเข้าสู่พระวิหาร
เชื่อม ขอลองเดินเข้าไปดูนะคะ
แต่ตรงนี้คือทางเชื่อมเข้าสู่วิหารแต่ตรงนี้จะเห็นเป็นเหมือนเป็นกุฏิเป็นหลังๆ
อ๋อค่ะเห็นแล้วว่าเป็นช่องช่องช่อง
ถ้าในโบราณก็เรียกว่ากุฎีหรือ
กุฏิ
ที่ ประทับอยู่ของพระสงฆ์แต่ตรงนี้ยังสันนิษฐานไม่ได้ตามกรมศิลป์เขาบอกว่าไม่แน่ว่าเป็นกุฏิหรือเป็นที่รองรับหรือเป็นที่ประทับของกษัตริย์ได้มาบำรุง
อ๋อ
วัดหรือบูรณะวัด
ค่ะอย่างตรงนี้ได้มีการบูรณะใหม่ปะคะหรือว่าเป็นสภาพแบบนี้ตั้งแต่แรกเลย
ตอนนี้เพิ่งขุดเมื่อปี 44แต่ว่าตอนนี้มาว่าขุดแล้วก็ยังไม่ได้ทำการบูรณะ
อืม อ๋อแสดงว่าตอนแรกอันเนี้ยคืออยู่ใต้ดินหมดเลยใช่ไหมคะ
อยู่ใต้ดินหมดเลยอันนี้อยู่ใต้ดินหมดเลย
แล้วจุดเริ่มต้นของการที่เราเริ่มขุดตรงเนี้ยค่ะมาจากไหนอะคะ
ตอนที่พระสงฆ์เข้ามาจำวัดอยู่ก็มีการทำกุฏิอยู่หรือทำกุฏิอยู่แต่การขุดลงเพื่อทำกุฏิเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏไปเจออิฐที่จมอยู่ใต้ดิน
อืม
เลยเป็นเหตุให้ทางกรมศิลป์ได้ออกสำรวจเหมือนกับว่าสำรวจดูสุดท้ายก็ขอให้ทางวัดเนี่ยคือเมื่อก่อนกุฏิพระสงฆ์ก็จะเรียงนี่เลยเรียงไว้นี่ให้รื้อกุฏิที่สร้างใหม่นี่ออกหมด
ค่ะ
แล้วก็ขุดใหม่ขุด
ขุดดูว่าสรุปแล้วข้างล่างมีอะไรใช่ไหม
มา ข้างล่างมีอะไร
อืม
สุดท้ายก็มาเจอร่องรอยหรือเป็นกุฏิเดิมกุฏิเก่าที่จมอยู่ใต้ดิน
แล้วก็เชื่อมเข้าไปยังวิหารด้วย
เชื่อมเข้ากับยังวิหารด้วย
ถ้าอย่างนั้นหนูขอลองไปดูฝั่งนู้นได้ไหมคะ
ได้
แต่วิหารกับเจดีย์นี่คือเขาจะแยกกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแค่อยู่ใกล้กันแต่หนูสังเกตอะเขาจะทำวิหารแล้วก็มีองค์พระอยู่ด้านหน้าเจดีย์ทุกวัดเลยอะค่ะอันนี้คือ
แยก
เป็นหลักของการสร้างเหรอคะหรือว่า เป็นยังไง
คือเจดีย์ จะเป็นที่บรรจุพระสารีริกธาตุของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
เมื่อทำเจดีย์ก็ต้องอยู่ด้านหลังหรืออยู่ด้านทิศตะวันตกของพระวิหารเหมือนกับว่าพออยู่ในวิหารไหว้ก็เหมือนไหว้พระธาตุไปด้วย อย่างพระธาตุนี้ประวัติที่เจอบางครั้งก็ดูไม่ชัดแต่ก็มี บอกว่าในกษัตริย์ผู้สร้างก่อนหน้านั้นน่ะ ได้นำพระธาตุที่เป็นส่วน พระอุรังคธาตุ หรือพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือส่วนหน้าอก ได้มาบรรจุไว้ที่พระธาตุองค์นี้
ถ้างั้นเดี๋ยวขอลองเดินรอบๆเจดีย์
เชิญฟังคือเมื่อก่อนก็คงจะไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่พอกษัตริย์แต่ละพระองค์ที่ท่านมา ที่ชัดที่สุดก็คือพญาแสนภูซึ่งเป็นพนัดดาหรือหลานของพญามังราย
ค่ะ
ได้มาบูรณะเมื่อพ.ศ. 1870 ตรงนี้จะมีหลักฐานชัดใน ประวัติของล้านนาซึ่งเป็นอาณาจักรที่3จึงทำให้พระธาตุดูใหญ่
ค่ะ
แต่คือภาคเหนือถ้าพระธาตุใหญ่ก็จะเรียกว่าเจดีย์หลวงเจดีย์หลวงกันทั้งนั้น
อยู่แล้ว
อันนี้ยอดธาตุที่แผ่นดินไหวเมื่อปี 54หล่นลงมาเมื่อวันที่ 24 มีนา
คืออันเนี้ยของดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะส่วนอันนั้นคือบูรณะขึ้นมาใหม่
อันเนี้ย ของ ไม่อันนี้ก็ของใหม่ที่ทำประมาณปี 2400 กว่า
อ๋อ
ทางกรมศิลป์มาบูรณะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ทุกครั้งที่มีการเกิดพวกแผ่นดินไหวก็คือเราก็ต้องออกมาบูรณะใหม่ทุกครั้งทุกครั้ง
มาสำรวจแต่ครั้งนี้ที่ไหวครั้งนี้ทาง พระธาตุเราที่ถูกบูรณะแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไร
เพราะว่าได้ทำการบูรณะไปเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
เสียหาย ได้ทำการบูรณะ ไปเรียบร้อยในส่วนนั้น
อืมอันนี้ก็บริวาร
อันนี้คือเจดีย์บริวาร
อันนั้น
นั่นก็เจดีย์บริวาร
เรียกเขาเรียกเป็นองค์เขาเรียกเป็น
ก็องค์เจดีย์แต่เป็นบริวาร
องค์เจดีย์
คือที่ตรงนี้ตั้งแต่อาตมาเข้ามาเป็นเจ้าวาดเนี่ย
ค่ะ
คือจะพยายามที่จะรักษาสภาพเดิมให้มากที่สุด
คือเรียกว่าไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมันมากประมาณนั้นใช่ไหมคะ
คือถ้าจะทำหรือสร้างเราจะออกไปทำข้างนอกบริเวณ ถ้าในตรงในเนี้ยอย่างต้นไม้ หรือสภาพเนี่ยที่ขุดพบเนี่ยให้อยู่ในสภาพเดิม
ค่ะ อ๋อก็คือ
ให้มากที่สุด
อันเนี้ยทิ้งไว้เหมือนเดิมแต่ว่าพอเราอยากจะสร้างอะไรเพิ่มก็คือนอกบริเวณขอ
นอกบริเวณ
บกำแพงใช่ไหมคะ
ขอบกำแพงไป
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงนะคะที่พาเรามาเดินเยี่ยมชมค่ะแล้วก็พูดถึงประวัติวัดให้ฟังนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เชิญพรเชิญพร
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ยังคงมีอีกหนึ่งตำนานของชาวเชียงแสนโบราณ ที่บอกต่อๆกันมาถึงอิทธิฤทธิ์ของท้าวโกสีสกะเทวราช หรือพระอินทร์ว่าพระเจ้าพังคราช กษัตริย์รัชกาลที่ 37 แห่งราชวงศ์เชียงแสนหรือโยนกนคร ซึ่งภายหลังนะคะ อาณาจักรถูกยึดครองด้วยขอมดำ ช่วงนั้นนะคะ เปรียบเสมือนยุคมืดของอาณาจักรโยนกเชียงแสนเลยค่ะ ต้องส่งสวยและถูกกดขี่ทุกรูปแบบ ในตอนนี้เองค่ะ ที่ท้าวโกสีสกะเทวราช หรือพระอินทร์เห็นพระเจ้าพังคราชกับบรรดาประชาชนชาวไทยอดอยากมานาน และเห็นว่าบุคคลเหล่านี้ แม้ว่าเขาจะเป็นทาสจะถูกไล่ตี แต่การไหว้พระ การภาวนา การเจริญพระกรรมฐานยังคงเป็นไปตามปกติ จึงแปลงกายเป็นเด็กน้อยอายุประมาณ 12 ปี ออกมาจากป่า พอเด็กคนนั้นเข้ามาหาพระเจ้าพังคราช ก็พาไปดูแร่ต่างๆที่อยู่ในป่าลึกเลยกว้านพะเยาเข้าไปหน่อย เมื่อพบแล้วนะคะ ก็แนะนำกรรมวิธีทุกอย่าง แล้วยังบอกอีกว่าต้องไปทำตามถ้ำตามป่า อย่าให้ขอมดำมันเห็นเป็นอันขาด มิฉะนั้นจะเสียผล ทุกคนก็ปฏิบัติตามนั้น และเมื่อได้ทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์แล้ว ก็เริ่มปลูกบ้าน จนสุดท้ายก็สามารถเอาชนะพวกขอมดำได้ในที่สุด วันนี้หมดเวลาของรายการตามรอยศรัทธาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่วันเสาร์หน้า มาติดตามกันว่าน้องพาสเทลของเราจะพาไปที่ไหนกันอีกบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝังลูกนิมิตก็เหมือนกับ การทำเขตแดนให้รู้ ว่าอันนี้เป็นเขตสงฆ์ เป็นเขตทำสังฆกรรมของสงฆ์ทีนี้ถ้าใน ประวัติก็หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตเรื่องอุโบสถที่เป็นวิสุงคาม แล้วก็มีวิสุงคามที่สมมุติขึ้นมาก็ได้เหมือนกับว่าเวลาพระเดินทางไปเผยแพร่แต่ตรงนั้นไม่มีอุโบสถไม่มีการฝังลูกนิมิตไว้ พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้ทำการเหมือนกับว่าสวด เป็นสมมุติสีมาขึ้นมาเพื่อทำจิตของสงฆ์ในการฟังพระปฏิโมกข์ในการแสดงธรรมหรือในการบวชผู้มี ศรัทธาที่จะบวชเข้ามาในพระศาสนา
ร่วมตอบคำถามรอยยิ้มแห่งศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล ถามว่า วัดพระธาตุเจดีย์หลวงมีที่มาจากอะไร 1. เป็นวัดของหลวง 2. มีเจดีย์ขนาดใหญ่ ส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook รายการตามรอยศรัทธา ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับของที่ระลึกจากยาสีฟันซอล ยาสีฟันซอล เกลือซอล มั่นใจ 100% กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอล เค็มแต่ดี